ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้ก็จะทำการพูดถึงการอัปเดตในวันนี้ทุกคนหรือว่าการปิดอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนะครับ ก็มีข่าวสารอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่คนรวมไปถึงสิ่งที่หายไปก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยด้วยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับ ถึง 100,000 sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจกฟรีแจก ID กันอย่างแน่นอนครับคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเลยกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยครับทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสทุกคนจะมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก็คือ เริ่มปิดตั้งแต่ประมาณ9โมงเช้าที่ผ่านมาครับจนถึง 15นาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนทุกคนหรือว่าจะเปิดอีกทีประมาณบ่าย3ไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ และก็ยังไม่แน่นะครับว่าวันนี้นะทุกคนตัวเกมนะครับอาจจะมีการต้องการอัปเดตตัวเกมหรืออัปเดตตัวแอปกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการอัปเดตซีซั่นใหม่ทุกคนหรือว่าอัปเดตซีซั่น five นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าต้องทำการอัปเดตตัวเกมหรืออัปเดตตัวแอปกันบ้างหรือเปล่านะครับ และก็ถ้ามีการอัปเดตตัวแอปนะทุกคนก็จะมีการแจกฟรีเหมือนเดิม item change deal หรือว่าการเปิดแพ็คตำนานฟรี1ครั้งนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูการยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกฟรีอีกหรือเปล่านะครับในส่วนของหลังการอัปเดตในวันนี้นะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวเกมจะเปิดอีกทีประมาณ 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 ไม่รวมเวลาเลื่อนนะทุกคน ถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้น หรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติอยู่แล้วนี่นะครับ ก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ทุกคนเริ่มที่สิ่งที่เราต้องเจอทุกวันคือในส่วนของล็อกอินโบนัสนะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการล็อกอินครบ 7 วันนะทุกคนรับไป 60,000 GP แล้วก็ 50 eFootball Coin หรือว่า 50 ทองนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ May Campaign คนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแจกฟรีเงิน GP ในส่วนของ May Campaign คนก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่แทนที่ของแคมเปญนี้นะครับก็คือนี่เลยคนสำหรับ May Campaign อันนี้นะครับก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีการเปิดแพ็คฟรีนะทุกคนการแจกฟรีไอเทมอัพเลเวลอะไรประมาณนี้นะครับรวมไปถึง ในส่วนของ mission ทุกคนหรือว่าแคมเปญ Objective นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ May Campaign หรือการแจกฟรีในส่วนของแคมเปญเหล่านี้นะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าหลังอัปเดตนะครับจะมีแคมเปญไหนหรือว่าจะมีการแจกฟรีแคมเปญไหนมาแทนที่ก็เดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตและยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงหลายแพ็คเลยด้วยกันนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีแพ็คไหนกันบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เริ่มที่ในส่วนของแพ็คตำนานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คตำนานที่เพิ่งหมดอายุไปก็คือแพ็คของ FC บาร์เซโลนานะครับที่นำทัพโดยเนย์มาร์ JR คนโรมาริโอและก็เอ็ดมิลสันนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ
และในส่วนของการคาดการณ์ก็คาดว่าถ้าเป็นการ์ด Epic นะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นเดวิดแบ็คแฮมนะครับเพราะว่าในส่วนของนักเตะใหม่ในหน้านี้นะครับมาให้เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยคนยกเว้นเดวิดแบ็คแฮมเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูการยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีใครมาแทนที่กันบ้างนะทุกคน และถ้าไม่ใช่การ์ด Epic Big Time นะครับก็คาดว่าอาจจะเป็น Showtime ก็ทุกคน ก็สำหรับ Showtime คนเดาได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะเหลือแค่รูปแบบเดียวเท่านั้นนั่นก็คือรูปแบบของ Game Changing Part นะทุกคนนั่นก็คือการ์ด Showtime แบบนักเตะกองกลางอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในเงานี้ก็ได้มีการแกะภาพจากภาพตัวอย่างมาแล้วนั่นก็คือโทนี่โกสนั่นเองนะทุกคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าถ้าเป็นการ์ด Showtime นะครับนั่นก็คือจะเป็น Game Changing Part ที่นำทัพโดยโทนี่โกสอะไรประมาณนี้นะครับก็สื่อต่างประเทศนั้นคนได้มีการคาดการณ์คร่าวๆมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็คาดว่าน่าจะนำทัพโดยโทนี่โกสนะครับเควินเดอร์บอยและก็แฟรงกี้เดอยองนะทุกคนซึ่ง อันนี้เป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะมีค่าพลังคร่าวๆด้วยนะทุกคนนั่นก็คือเฟรงกี้เดยองนะครับมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับเวล1อยู่ที่ 84 เวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับสำหรับเฟรงกี้เดยอง และต่อมาคนที่ 2 เป็นโทนี่โกสนะครับมาตำแหน่งกองกลาง CMF เช่นกันนะครับเวล1อยู่ที่ 84 นะครับเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับปิดท้ายด้วยเควินเดอร์บอยหรือว่า KDB นะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า AMF นะครับ เวล1อยู่ที่ 88ทุกคนเวลตันอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับสำหรับการคาดการณ์ค่าพลังคร่าวๆของเควินเดอร์บอยนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของแพ็ก Showtime นะครับซึ่งยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่เข้ามาในวันนี้นะทุกคนก็ทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Player of the Week กันบ้างคนนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการผสมผสานระหว่าง Player of the Week การ์ดเขียวแล้วก็ Player of the Week UEFA Champions League การ์ดม่วงนะทุกคนอันนี้ก็มีใครเหมาแพ็กกันบ้างหรือเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของแพ็กวันนี้ก็มีการเปิดเผยเงามาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเงาของ11นักเตะ Player of the Week ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าจะมีใครกันบ้างหรือพอจะเดาได้กันบ้างหรือเปล่าสำหรับเงานี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและในส่วนของการคาดการณ์ก็มีการคาดการณ์คร่าวๆมาประมาณนี้เลยครับอันนี้คือการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เป๊สนะทุกคนก็นำทัพโดยอิลคายกุนโดกันนะครับเตโอเฮอร์นันเดสกันคนโรเมลูลูกากูนะครับเลรอยซาเน่ทุกคนคริสเตียนโรมิโรนะครับอาริซงลากาเซสนะครับต่อด้วยโฟฟาน่าครับทุกคนฟาเบียนรุยนะครับต่อด้วยบาเดนชาทุกคนปิดท้ายด้วยฟาเบียนสกี้และก็เกรย์ครับอันนี้คือการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เป๊นะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรืออยากเปิดฟรีได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูต่อการคาดการณ์ของสื่อที่ 2 กันบ้างแล้วกันนะทุกคน สำหรับสื่อที่ 2 เป็นสื่อของต่างประเทศนะครับก็ให้การคาดการณ์คร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดย เวอร์จิลฟานไดครับทุกคนเลรอยซาเน่นะครับเตโอเฮอร์นันเดสอิลคายกุนโดกันโรดิโก้นะครับอารอนแรมเดลครับทุกคนฟาเบียนรุยนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อเล็กซงลากาเซต ราฟาซินวาและก็ทินเขานะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศหรือเว็บไซต์ของต่างประเทศนั่นเองนะครับ ก็ถ้ามาตามนี้อยากได้ใครกันบ้างหรือเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะที่กำลังจะหมดอายุไปแล้วกันนะทุกคนหรือว่าแพ็คที่ เปิดเกมมาก็ไม่เจอแล้วนะครับสำหรับแพ็คของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็น Player of the Month ของเจลีนะครับแล้วก็ Master Full Star ที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของดราก้อนบอลนะครับสำหรับ2แพ็คนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาดูในส่วนการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์ใครกันบ้างที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีในส่วนของวันนี้หลังการอัปเดตนะครับ สำหรับสื่อแรกก็ให้การคาดการณ์คร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยโมเมดซาร่านะทุกคน ซอนเฮอร์มินดาบิดเดเคอาร์นะครับเปาตอเรสโรดิโกเดเปาโทนาลีครับทุกคน จูเลียนอันวาเรสนะครับดูมฟี่ครับคนลุกแมนนะครับโจลิงตันแล้วก็กาบี้เวก้านะครับนี่คือการคาดการณ์ของสื่อแรกนะครับ ก็เล็งใครไว้อยู่บ้างหรืออยากแลกใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาสื่อที่ 2 ก็นำทัพโดยบาเรล่าคนโรดี้นะครับกาเบรียลมาติเนลลี่ คายฮาวเวิร์ดกับคนเปาตอเรสโรดิโก้นะครับ อาริฮันโดกรานาโชคนบราฮิมดิอัสนะครับบาลเด้ทุกคนแล้วก็เป็นเมริเยกับกาบี้วีกานะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อที่2นะครับแถมให้อีกสื่อแล้วกันนะครับสำหรับอีกสื่อนึงก็เป็นในส่วนของ Mission MVP คนหรือว่า Mid Season MVP นะครับก็ให้การคาดการณ์คร่าวๆมาประมาณนี้นะครับนำทัพโดย วินิซิอุสจูเนียร์ทุกคนจารุจิดอนนารูมานะครับ อันวาโรโมราตาทุกคนจารอนซานโชเบนจามินปาวาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสื่อที่3นะครับก็อยากให้มาในรูปแบบไหนกันบ้างหรือรอใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็ในส่วนของนักเตะที่ผมทำการอัปเดตไปว่าเราต้องเข้าไปโหวตนะครับวันนี้ก็ยังไม่เข้ามาในสัปดาห์นี้ทุกคนเพราะว่ามันยังไม่สิ้นสุดการโหวตนะครับก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าตัวเกมจะเอาเข้ามาให้เราแลกฟรีเมื่อไหร่นะครับสำหรับนักเตะที่มีการเปิดโหวตไปนะครับสำหรับดาวรุ่งยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับและต่อมาอีก3แพ็คที่หมดอายุก็คือแพ็คของ League Selection นะครับไม่ว่าจะเป็น Premier League นะทุกคนกันโชซีเรียอิตาลีนะครับผมหรือว่าอิตาเลียนลีกนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับรวมไปถึง ลาลิกาสเปนหรือว่าสเปนลีกนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะทุกคนทั้ง3แพ็คเลยนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อเกมเปิดมานะครับจะมีแพ็คไหนที่เข้ามาแทนที่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คที่หมดอายุไปในส่วนของหลังการอัปเดตในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างแล้วกันนะครับก็สำหรับอีเวนต์นะทุกคน มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับว่ามาดูแล้วกันนะครับผมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนะครับเริ่มที่ อีเวนต์แรกก็คือทัวร์อีเวนต์ของสเปนลีกคนหรือว่าการแจกฟรีไอเทม chain เดียวการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะครับวันนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้แล้วก็จะมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับต่อมาอย่างที่2ก็คือ AFC Champions League นะครับการแจกฟรีไอเทม chain เดียวหรือว่าการแจกนักเตะฟรีในคนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้นะครับรวมไปถึงการแจกฟรี 40,000 GP ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้หรือว่าหมดอายุแล้วเช่นกันในวันนี้นะครับสำหรับ AFC Champions League ทั้ง 2 อีเวนต์เลยนะครับและต่อมาเป็น Challenge Event ของ Golden Goal นะคนนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับผมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้นะครับปิดท้ายด้วย การแจกทองฟรี 50 ทองจาก Challenge Event นะครับอันนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้แล้วก็จะมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิม 50 ทองนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของนี่เลยทุกคน การ re-rank ทุกคนหรือว่าการ reset division นะทุกคนก็มีการ re-rank เช่นกันในวันนี้นะครับก็อยู่ rank ไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรางวัลก็จะรับฟรีเป็นในส่วนของ eFootball Point กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็อยู่ division ไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และปิดท้ายด้วยส่วนของ match pass นะครับก็มีการ reset เช่นกันในวันนี้คนก็เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็มีการเปลี่ยนแปลงของรางวัลกันอีกเยอะแยะมากมายเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมดาวนะทุกคนการแจกทองฟรีนะครับรวมไปถึง ไอเทมอัพเลเวลหรือไอเทมต่อสัญญาก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในส่วนของวันนี้ และก็สิ่งที่หายไปหลังการอัปเดตนะคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ